สบายดี สบายดีพี่น้องทักทายสบายดียามเช้าๆเนาะคลิปนี้ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนถามเข้ามาเนาะ อันฮอดแสน sub แล้วอันสิซื้อหยังได้ให้ตากล่องจำเป็นและจำใจ <laughs> ตากล่องประจำช่องเนาะพี่น้องก็คือแม่ดิมเองเนาะแม่เลือง มื้อนี้ดิมสิไปหาเบิ่งก่อนว่าเอาพี่พี่น้องเอากระเป๋าเลยว่า ดิมน่ะตั้งใจว่าสิให้อันเงินเพิ่นน่ะหนึ่งล้านเนาะหนึ่งล้านกีบด้วยแม่นหนึ่งล้านบาทแล้วก็สิซื้อกระเป๋าให้เพิ่นบ่หรือสิเดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนว่าสิเอากระเป๋าหรือสิเอาอีหยังเนาะพี่น้อง มีพี่น้อง เอฟ ซี ทวงเข้ามาหลายคนเนาะแต่ดิมก็ตั้งใจสิให้อยู่พี่น้องเพราะว่าแม่ดิมมันเป็นทุกอย่างเนาะ เป็นตากล่องถึงไปเนาะไปใส่กับไปน้ำเดียวไปหาเกียรติหากบหาเพียงกับไปน้ำเดียวเนาะพี่น้องเป็นทั้งหมูเป็นทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะ <laughs> แล้วสิไปกันแบบสาวเนาะ ไปเลาะเบิ่งก่อนพาสาวเลาะตลาดว่าสิซื้อหยัง พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดตลาดแล้วไปซ่าอยู่เบิ่งกินเนี่ย อยู่ตลาด เฮ้ย โอ้นี่คือว่ามีคน <laughs> เพิ่นเลย ก็เปียกเขา ขอบคุณไม่เลิศ
สิบแปดพันเห็นละ
ฮะ พ่อดอกค่ะดอกใหม่ แต่เช้าไปซื้อของกินแบบ ซื้อแค่ พริกดิบเลยป่ะ อันนี้ดอกกอง
ฮะ
แบ่งแบ่งกันเนาะไอ้ดิกินกัน
ดีมดีมซะว่าเอาเราก็เอาเราพริกแดงนะซะมีอยู่
เอากันพริกแดงเนาะ
กินบ่ทันนะเฮือนเน่า เอาเห็นอยู่
ไปชิมเรื่องกิน
นี่ได้
เออ ได้เอียน อุ้ยของตลาดบ้านเฮา อ่าให้เนื้อซาพาเลาะแน่ซาเนี่ยแกงหน่อไม้ มีหน่อยพาเลาะ อู้จักรจันทร์ จักรจันทร์ ผักหวาน
กระตาร้านในผักหวานนี่นะ เออแพงเลยเนาะ มันยังออกมา
มันหาเนี่ย จักรจันทร์ หา <laughs> หาเนี่ย จักรจันทร์ขายได้ เออสาม สามสิบห้าโลสิบพันเอาปลาดุกเต้น นี่ปลาคอใหญ่ หนังเข็มอีฟออย่างนี้ มันเป็นนอไหม หรอ ตัวได้งามนะจ๊ะ
มันใหญ่โหดได้ตัวนั้นนะ
แม่นบ่ จะกินมา
นี่นี่นี่ในมือมือทางหนอง
เนี่ย
เออ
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 หน่อย
งามอยู่แล้วน่ะตัวน้อย
งามอยู่บ่
อืม
มันบ่มีของเสือบ่
มีชงอะไร
จ้ะเมื่อจ้าห้าบ่เห็น จ้ะ เออมีอยู่เนาะ
อ่ามีชงอยู่
มีเรื่องเอาสิเจอเจอ
เออสีนั้นก็งามเออเออ
นี่ได้ นี่นะ
แต่ว่าเบิ่งเบิ่งในนี่มันสีแจ้งแจ้งได้แต่ว่าเบิ่งนี่มันงาม
อืม สองตัวสามสิบนะ
ตัวละเท่าไหร่ก็
สิบห้า
บ่ลดเลยบ่สองตัวก็ได้
แปดกระดูกหา
สิบแปดดูได้สิบห้านะ
บ่อ๋อ
สองตัวกับสามสิบสองตัวพอดีร้อยหนึ่งตัวละห้าสิบบาท
บ่ อืม
มันหายไปพลาดไง แต่สาวหลีกที่สุด จะสิไป เรื่องมัน
สีเขาสีเขาแบบสีลอย
อืม
สีลอย วันมาตีเลยมันขาไปตั้งเท่าไหร่
ไปแล้ว ไม่ใช่เรื่อง
สองตัว น่าดีน่าเสียได้หน่อยแบบนี้งามดีเนาะ
งามอยู่ แต่ว่ามันอยากเหมือนยามหนาวเลยได้แหละ อยากเหมือนยามหนาวแหละ
ฮะ
หอน
ลายใหญ่ก็มีมาซื้อซะนะ
บู๊ เครื่องหลายหลาย แต่ว่าเงินน่ะบ่หลายนำ <laughs> ไม่เนี่ยมีหน่อยกำลังเลาะเบิ่งเสือให้ลูกเพิ่นยืนเนาะ
ลืมกดเลย
เออ จับก็จนเมื่อยเนาะ
ซื้อมาให้แม่เลี้ยงงามอยู่เลยแต่ซา
นะ
งามอยู่ดอกงามอยู่
สีนี่ฮะ สีนี้หรือสีใด
สีเขียวนี่
สีดำนี่ล่ะ
มีหลายสีอยู่
เอาสีดำนี่แหละดิ
เออ เข้ากับนะ
เย่
แสนแสนสาว พี่น้องแต่ซื้อหาแล้วดูอยู่แต่ว่าถ้าอยากอัน เงินบัวถึงหลาน
ตัวนั้นน่ะงามอยู่ตัวนั้นน่ะเป่าไม้นะเป่าไม้
เอาไม้ให้ทุกคนนะ
อะ เป่าไม้ตั้งเป่าไม้เก่าลอย <laughs>
เอาไม้เก่าลอย
เด้อพี่น้อง
โยกเก่าลอยแล้วเราอันนะต่อเขาเขากับประกาศตัวลงลายเนี่ย
นี่เก่าลอยเห็นไหม นี่ไม่ใช่น้อยมากเลยนี่นะ
อ่านอยู่นะ
อืม
อ่ะแสนเศร้าแสนเศร้า อ่ะ พี่น้องตอนนี้ดีมก็มาหอดเทือนนะสาวเนาะมาหอดเทิงแหละแต่ว่าเอาผาไว้เทือนนะสาวก่อนขอโอดังได้เศร้าอิงหน่อย ไม่ใช่พี่น้องเบิ่งงานอยู่หรอก
นี่นะ จักพันเดียว
แสนสาว ซื้อกระเป๋าให้เมียเหลืองพี่น้อง อ่าฉันถ่าย
คือเจ๋ได้ปะเนี่ย อืมขีบสิเอาเลย <laughs> ขีบพายเลย
กระเป๋าให้มีเรื่องสื่อแสนสาวค่ะ ก็จะว่านะประมาณ เจ็ดแปดร้อยบาทต่อเรือสี่ร้อย งานนี้พี่น้อง
ซ้ายต่อวะ
แล้วก็ซื้ออันนี้
เสือ เสือ
ซื้อเสื้ออันเพิ่นมากคันเด้เสื้อมากะแลง เห็นเห็นแต่ละคลิปมีเรื่องสิมาใส่เสื้ออันนี้สีกะสีเจิดๆ
สื่อเสือหน้าวัยรุ่นเนี่ย
อ้าวเรามักใส่เสื้อแบบนี้สีเสื้อตามใจคนมักเนาะ เด้พี่น้อง <laughs> งานอยู่บ่เพียง ไอ้คิมใส่นะเอาบ่พี่น้อง สองตัว
ได้เลย
เออใส่ในกระเป๋านะ
เออเอาเวียอะไร
เอาเสือน่ะ
มีเพลงนี้นี่นะ
มีสั้นกันบูดดิมจะเอาเสือสองตัวนี้ไซส์นี้เนาะพี่น้อง แล้วก็มีพี่น้อง เอฟ ซี ว่าสิให้แฟนตากล่องเนาะดิมก็เลยเตรียมมาแล้ว นี่ หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านนี่เนาะหนึ่งล้านกีบเด้อหนึ่งนี่นับไปเบิ่งใบละแสนเนาะสิบใบก็ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งก็ประมาณอยู่สามพัน หนึ่งสามพันบาทเด้อพี่น้องสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นี่เนาะพี่น้อง ล้านหนึ่งล้านกีบ
ไป
เนาะพี่น้องสิเขาจะพิษเด้ได้ใส่เสื้องก่อน
ไปได้ปะ
เสื้องใส่นี่ก่อน
เสือเป็นเสือนะ
บ่ใส่เสื้องใส่นี่ฮะก็ว่าซื้อกระเป๋าแถมเงินหั่นเด้ เออ ซื้อกระเป๋าแถมเงินเนาะพี่น้อง นี่ โอ้กระเป๋าคือดีแท้ แถมเงินว่าซั่น เอาทงตามนี่ค่ะ ฝากพี่น้องไว้ ตัวแต่สิตัวปะแม่แม่มีมีพี่น้องมาหาบ่
มาดิอยู่ ไป
ถ้าสิตัวสิพี่น้องมาหา
นี่พี่น้องมาหากระเป๋างามมาเจอขีมหายเลยเจอพลอย
ค่ะพี่น้องตอนนี้อยู่ไหนซ่าอ้าวไปตีเลยนะซ่าหน่อยกิน
ขอได้ขอได้ ไป
ยังมายังมา ที่มันโลกแท้
<laughs> มือก่อน ป้าลงที่ไหน
คนทางไหน
อืม
อะไร ยังยิ้มเพียง
สิไปอเมริกาเหรอ
มันรุนพี่น้องแล้วสิเดี๋ยวสิตัวห้ามไปเอิ้นอีแม่ด้วยแม่มีคนมาหาสิ ไม่ว่า ของขวัญตักของ จะลองหนึ่งเซตซับ
ตาขีมนะจ๊ะ
หยุดก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปอยู่ใส่เมน
ห้ามเอิ้นอีแม่ด้วย ไอ้ตะวันทองไปเอิ้นอีแม่ก่อน แม่มีคนมาหาเจ้า
แม่มีคนมาหา แม่มีคนมาหา มีคนมาหา
บ่ห่วงเอง
เรา
มาเพียง มาเพียงพี่น้อง มาเพียงพี่น้องมาหาอยู่เพียง
เอาของขวัญมาให้จะลองหนึ่งแสน
อู้งานนะแม่เอ้ยห้าสิบห้า
พี่น้องแน่ บ่ ของข่อยของข่อย
บ่
รู้พี่น้องแน่ดีใจนะอุตส่าห์ซื้อกระเป๋าหายงาม
งานอยู่ไหนนะ มาหัวซี่เนี่ย
มาเพียว
แต่ว่าสักแสนนะ
ง่ายดี
เจ้าเอาเท่าไหร่นะ
ร้านได้พี่น้อง พี่น้องช่วยเบิ่ง
ล้านปลาย
ฮะ
ล้านปลาย
หลานปลาย
โอ้พี่น้องสื่อแพง
ล้าน ล้านล้านหนึ่งกับ
หลานหลานแสน
ล้านหนึ่งกับสองแสนแสนปลายล้านหนึ่งกับแสนปลาย
หลานแสนหา
พี่สิกระโดด
โอ้เพียงสื่อแพงแท้ พี่น้อง
โยกเพื่อแม่
เป็นเห็ดเพื่อแม่ได้อพี่น้อง
ตากล่อง
เช้าอันตากล้อง
จะร้องหนึ่งแสนซับแม่
แมวสิบายคือเก่า เอาก็
แล้วพี่มามาเถียงเอาแนวมาเถียงเอาของแม่มันเนี่ย
เจ้าว่าเท่าไหร่นะ เขาบ่เคยซื้อกระเป๋าหัวสามพันนะคือสามสี่สามพันปลาย
มาเถียงเอาน้ำแม่แหละมันว่าแม่ขี้มันมันแทนที่สิซื้ออันแม่เนาะ
เบิ่งดูทางในนะพลาวมีเพียง ตั้งแต่ว่าสามพันบาทเพราะมีเพียงกันรูปแล้ว
อืมบ่มีจังแถมบ่
สามพันบาท
ว้าพี่น้อง
อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พี่น้องของแท้ได้เนี่ย ผู้ของ
ใส่ด้วยแมงงามอยู่อ่ะ
ของเมียเลี้ยงมาสับ
อืมดีมางาน
ใส่ด้วย สีงามอ่ะให้แม่ใส่ด้วย
อะไรฮะกับพายแล้วเนี่ย
ใส่ด้วย
มันได้
ใส่ทั้งหน้าทั้งหลังมาถือ
บ่ถืออยู่ในทงมัน
ทุก เออแบบนี้เนาะ
เด้
เออ อ่ะคืออยู่อ่ะสี
พี่น้อง คืออยู่พี่น้อง
ห้าสิบพายดินสงกรารเด้อห้าสิบพายดินสงกรารเด้อใส่
คืออยู่ คืออยู่บ่
ไปเรียนทางการได้สิเนี่ย
สาวไว้นะเด้อ
จะบิกินี่วะ
สุรินทร์สุกบ่
เหี่ยมตรงด้วยตัวนี้นะ
โอ้คือเนาะพี่น้องเนาะ
งาม
เบิ่งดูมันขยับแย้มใช่ไหมอยู่จ้ะ
ระวังขาด้วย
แถมยังอีก
มาเบิ่ง
ก็จะแถมตังค์
ว้า มีเงินบ่เนาะพี่น้อง
เอฟเฟกต์มานะแม่จะพันนะแม่
แถม
เนี่ย
แถมกระเป๋าหน้าไหมพี่น้องนี่
ล้านหนึ่ง วู้นับดูค่ะ
นับดูถ้าได้
สอง
อันนี้กัน
สี่
พี่มึงมีแม่นับด้วยแล้วติดนับฟัง
หก
เจ็ด
แปดสิบวู้พี่น้อง
อุ้ย สิบล้านบาทวู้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 
อืมยัง นับกันยังบ่เป็น
โมเมนพี่น้อง
คีบเหรอ
ก็คือนับเป็นอยู่
อันนี้นะแสนขีดเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเซนกีบ
สิบใบล่ามแบบ
ล้าน ล้านบาท
หลานหนึ่ง
ล้านกีบ
อันนี้ของควันตากล่อง
โอ้ ของควรตะกล่องได้พี่น้อง เสือกระถือใจอยู่
ตกใจอยู่
มักสุดใจ
พอใจอยู่บ่เนี่ยกระเป๋าน่ะบ่แม่นสามพันจังได๋มีเรื่องสิว่าสามพันอีหลีหมายถึงว่าเงินอยู่ในกระเป๋าน่ะรวมแล้วสามพันกว่าบาทน่ะ
เด้ เสือกระซอง
กระเป๋าน่ะสี่ร้อยอยู่หนังแสนสาม
หายประปานน้ำแสนหนึ่ง
อ่า อยากได้
เพิ่นเนี่ยได้แล้วพี่น้องใจหลา
ใช่ล่ะ งานอยู่ไงตัวนี้เบิ่งเงินตัวนี้งานเอาแบบนั้นได้งานใส่เด้อ พอใจอยู่บ่ ดีใจอยู่เนี่ย
พอใจอยู่เด้อพี่น้องพอใจอยู่
ดีใจอยู่เสีย
ดีใจอยู่
ฮะเบิ่งดู
นี่
ฮะเบิ่งดูแม่
คือว่า
ลุกขึ้นดูแม่ ลุกขึ้นดูสวยอยู่ยังไม่
มีเลี้ยงมาใส่แบบนี้เนาะมันเถะ บ่แม่นเถะพี่น้องอยู่สบาย
กะ อันนี้ก็ตอบแทนเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นตากล้องเนาะ
ตากล้อง
ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะ
ขอบคุณหลายเด้อพี่น้อง อันโอ้ยเว้าลาแขน
เอาจีหายอีกแล้ว
เว้าลาแขนดีใจพี่น้อง
อีแม่จีหายอีกแล้ว
ดีใจ ดีใจแต่กระเป๋ามาเสือก็ได้มา
ใหญ่เสือใหม่วะ ใส่กระเป๋าใหม่คืออยู่ว่าต้องพายด้วย
คืออยู่บ่พี่น้องอัน
เวลาไปหันไปหนีนะ
เข้ามากแหละอันคอมเมนต์ได้ว่า
คืออยู่อะงามอยู่
คืออยู่บ่
นี่น้องพี่น้องกระเป๋าคนก็นี่ใช้เงินนะแม่เงินเอาไว้เสีย
เงินนั่นอีกแล้ว โอ้ยเงินก็ได้หลายมื้อนี้ว่ะ
มาเอาแสนหนึ่ง
เงินก็ได้สองเด้งเด้อพี่น้อง
เอาแสนหนึ่ง
ยายขี้แม่เอ้ยเงินยายขี้แม่
มา
นี่น้องพี่น้องเงินเพิ่น
นี่
เอามา
สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องวันนี้กลับไปตลาดเนาะไปซื้อ ของมาให้ เอฟ ซี แห่งทวงว่าสิซื้อย่างให้ตากล้องสิซื้อย่างให้ตากล้องซื้อมาเด้อพี่น้องกระเป๋ากับเสื้อสองตัวกับเงินหนึ่งล้านกีบนะพี่น้องเนาะมันก็เป็น อันนี้เพราะว่าเมดินเป็นทุกอย่างเป็นตากล้องเนาะ ตากล้องเป็นหมูเป็นย่างไปน้ำเดียวเนาะเพิ่นก็หายเพิ่นอ่ะแต่แต่แต่ละมื้อก็หายอยู่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าบ่
ให้ผู้มือ
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าหายแต่มื้อนี้แต่ละมื้อก็หายเพราะว่าดีกันเท่านั้น
โอ้ยอันนี้นะให้ให้ปานทองมันเด้อพี่น้องอ่ะ
อ่ะ
ฮ่าให้ตากล้อง
อ่ะสายละอ่ะ ขอขอบคุณเพิ่นนะ
ขอบคุณเด้อ
ตากล้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อขอบคุณทุกคนที่ได้ดีมในมื้อนี้เนาะถามว่ามีทุกคนก็ว่ามีดีมในมื้อนี้ขอบคุณที่เบิ่งโฆษณาหายบ่ค้ำโฆษณาคอยกดไลค์กดแชร์ให้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ
ใจเด้อพี่น้องเด้อทาง ทางลาวแล้วก็ทางไทยเนาะพุ่นแหละอยู่เพียง
ทางไทย เดี๋ยว ต่างประเทศนะ
ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องผมขอบใจหลายเด้ออู้
ดิมกับว่ามีหยังตอบแทนมีแต่สิพยายามเฮ็ดคลิปให้ ส้มให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะค่อยพอมากินหนังเด้อสวัสดี
สบายดี